เมทีชามะนาว อ่ะของหนูว่ามีตรงนู้น สวัสดีครับพบกับรายการครูมืออาชีพ ทุกวันเสาร์สามบ่ายสามโมงครับ วันนี้นะครับเราได้เชิญครูสองท่าน
สวัสดีครับผมผอครับผม คือว่าความจริงมึงเชิญกูใช่ไหมครับแต่ไอ้ที่นี่มาเสือกครับ นะครับผมชื่อบุญชูวิแปะครับเด็กๆเรียกผมว่าไอ้เก๊กหน้าหน้าแปะยิ้มครับ
ชู
ผมเป็นคนที่หน้าตาดีที่สุดครับ
จะเอาไม้พายหรือไม้อะไร เอาไม้พายหรืออะไร
เพื่อจะคิด
นะถอยเอา ไม่อยากรู้
มือมือต้นมือมึงอะ
เฮ้ยต้องถ่ายอีกรอบดิถ่ายถ่ายรอบๆเลย
ไม่ใช่เรื่องนี้ที่
สวัสดีทุกท่านครับผม พบกับเรา พบกับของวันนี้ ทุกวันพุธเวลา เวลา
สาธุขอให้โทรศัพท์มึงร่วง
ตีห้าห้าทีกับกับละคร
เฮ้ยอย่าเป็นคุณครู
พระมีตาเดี๋ยวคุณครูมาห้าม
ริชชี่และนงรักแย่งแย่กิน เธอจะได้เลย
เนี่ยจริงๆฉันสั่งแย้แต่ว่าไม่ได้เลยแกมาสั่งวันนี้พูดภาษาอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ ยังยัง ทำไมฉันสั่งวันนี้จะผิดล่ะฉันให้นักเรียนมาสั่งก่อน ฉันไม่สั่ง อันนั้นมันเรื่องของเธอมันไม่ใช่ธุระของฉันมันไม่ใช่โกกาอะไรของฉัน
มันมันเกินกล้อง
มันไม่รู้เรื่อง อะไรจ๊ะ เธอมาพูดอะไรกับฉันอย่างนี้ฉันสั่งแย้กับลุงคนนั้นน่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมลุงคนนั้นอยากตักให้ฉันก่อนฉันผิดเหรออีแกไงไม่ใช่มันมีแค่ถุงเดียว ทำไมล่ะแกฉันแดกอีก เขาไม่พอแก แกแดกกูตั้งตัวว่ายังไม่ได้ มึงมาเนี่ยมึงได้อีอย่างอื่นไม่เป็นเหรอไม่เป็นมาหลายช็อตก็มีทำไมไม่กิน
โอ้ยห่างกันอีกแล้ว
ไม่อยากไม่กินอ่ะไม่อยากกิน
ยังยัง
ทำไม
หยุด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 แข่งกัน step up เริ่ม โยแมนเย่โอโยแมนเย่โอลิชชี่เบิร์ดก่อนโยโซนงรักตามตามโอโอฮิฮิ
ตลกไหมตลกไหมเรียน
นี่นงรัก
เรียน
ไม่ต้อง
น่ารัก
ไม่ต้องกินแล้วแยะ
ทำตัวให้น่ารัก
ไม่ต้องกินแล้วยงแยะกินนี่ดีกว่ากินตับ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 
เดี๋ยวครูวิราเมาเลี้ยงให้
ตับตับ นี่ นี่วีรบุรุษบนบนแฮนด์แฮนด์มอไซค์
ไอไอไอถ่ายถ่ายถ่าย
ขับโคตรเร็วเลย
อันนี้ก็เข้าแถวเข้าแถว ถ่ายดินี่บนเวทีนี่ต้องเข้าแถว
ไหนมึง
ถ่ายมือ
เงียบกริบ นี่คืออาจารย์วีระ
เงียบเลยนะลูก ต้องพูดทุกวันเป่าทุกวันเมื่อก่อนเป่านิดเดียวก็ วันนี้ไม่มีความเกรงขามครูเลย อย่างมสี่มห้า
นักเรียนเยอะมาก
สงสัยนกหวีดมันจะเบาไป เธอเคยเจอไหมคนมาแอบสันคอครู ครูไม่ทันรู้ตัวเลย มารู้สึกอีกทีคอหักแล้ว นะ อันนี้คนมาสันคออีกเฮ้อ
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
ครูก็ไม่อยากพูดอะไร
กูถ่ายนี่กูถ่ายนี่กูถ่ายนี่
แต่ครูไปยืนข้างล่างก่อนเนี่ยมีคนแอบสันคอครู
นี่มสี่ไหมเนี่ยมสี่ยังโดดเรียนเลยมึงดูดิ
ยัง ไม่โดดเรียนละ
นี่ไง
โดดเรียนเดี๋ยวให้รอง